เ, hm. เอาเลยลูกเอาเลยยิ้มงั้นมามา grab เบย์เอา g ร a b เบย์เอาเบยมาไปไปเอาเลอยกมือยกมืออันหนึงสองว้าวบรรยากาศสวยกำลังดีพฆษนาเป็นยังไงบ้าเอาเลยมาถ่ายให้เร็วๆ

จะขึ้นมากลยตรงนันนี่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 หลายหูเลยเอาเห็นยังอะไรสวยๆตามบริเได้หน่อยนี่ตาใส่่งตาแล้วอ้าวไอ้าวหรอใส่ดด ด้หนึ่งสองยิ้มอดนหนึ่งสองช้าเอาทางหลังพร้อมเ้อะเฮยน้ำกันเลยเอาหัวหมุดดินแล้วนะคนืนน้ำเลยเจ็บนนเก๊เมาเลยเขาได้จับน้องเ้อขึ้นมากเย้ย <S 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 เปียกแล้วเปียกแล้วมีตาเปียกแล้ว ตายแล้วจ้ายาฮ่่าแล้วไกแล้วไกแล้วไปแล้วไกแล้วมวนมานิตามวนปะมวนเากฝึกใจโอ้โหลงแล้วบาบนี้อย่าไปเจด้วนะทะเลเค็มเนอลูกเจด้อย่

มาจะถ่ายวิวทางนี้ให้มาโอ้ทางนี้บบอยากานั้นเลยเนาะมาสามีน้องเธอจดีไหมโอเคนึงโอเคเาให้น้ำมันมาจังหวะมันก่อนนี่นี่นีี่้ชิบกเดี๋ยวอเลยโอเคมาเอามุมนี้มมนีมุมตะวินกับชิตกดินเรจะอยู่ทางพี่ อ่าสวยเลยอ่ะโอ้นี่มุมนีงามสุดยอดเลยเลยเลยจังหวะนี้ได้ไหจังงามเลยจังหน่อยเด้อมาเดีย๋ยวพาเด้อเดี๋ยวพาเด้อให้มันให้มันมาอีกก่อนจะให้มันมากำลังเข้ามาแล้วเฮ็ดยับออกไกลๆกันก็ได้เฮ็ดแบบเอาเนื้อสองสามเออสวยมากไอ้กหุมหนึ่งเด้อจังหน่อยจะให้มันมาอีเอามันสิมาแล้วมันสิมาแล้ว นี่มากําล <co ังมากําลังมาขึ้นกําลังมาอันนี้สองสามเลยช่วยเท่าไรไอ้เท่าไรฮะเท่าไรชักเท่าไรมันก็สวยยังชี้วน้องเลยเออสวยมางามบ่งามนี่มี่ได้หูเสะเจ้านี่ล้วนเลยสวยไหมมือเลี้ยงสิซงให้ คุณมาอาผู้ไปอาผู้ละคนบ่เอาบ่มามามามเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสามเออเกล็ดแี่งามโอเคมาพัฒนาเข้าไปเดินให้ท่าจังหวะมันมาเดี๋ยเอามาเร็วๆมันมาแล้วยังมาเออหนึ่งสองโอเคหนึ่งสองสามโอเคอ่ะสวยลึกคุณน่ะคืออะไเจ้านั่น ส่งหาฝรั่งแถวนี้ตรนี้เอ้ยจะกบกบกบเอาพาน้องมาไ้มานี่พาพาน้องเล่นมาพาพาน้องเล่นมาพี่พี่ดาพี่ดา,าพาน้องเล่นมาเอาจังหเล่นไอ Thôi nếu hết lên mà ai thì thả anh hãy lấy Khoi Khoi Đơ Nói quá Cái đá Này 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 Nhanh nhanh nhanh, chụp mắt đi Lấy Được Hả นี่บอเฮ็ดเย่เฮ็ดยังก็ได้จะฟาเ้อเอาเลย่มหนึ่งหนึ่งสองโอเคมาอปินไปทางนี้นั่นบ่เอานี่ม่ๆๆ่อ๋อครับผมไป อ้าอะไทาเนี่ไยไม่รู้ายไงก็ได้ตรงนเอาไทยแล้วก็อดีน,นี่เอ็นเอทไทยก,ไ,ทยกไม่รู้เเราถายตะกีอะกูเข้าใจ

มีถ่ายทีน่จะคักอี่วำังพลังมาทำน่พลังมามาใช้พลังตาแกลโอ้สวยมากยังมุยหรอยังงุบคอยจับตาทีนี้นพงอาน đang chạy đấy. ôi giời. ôi tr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 ời. Que เธดูยันอ้าวมีอ่ะอันนี้อันนี้ค่อยขึ้นเห้นเลยนี่อัใส่หรอใส่นี่เนี่ยอาวอ้าวหรอ จยกมืดดึงนี่หนาลยนเลินอีกอนพนไ้ปพูดยืนเดนตัวนั่นเนอะบ่เห็น หนึ่งสองสมี่อรี้กี้อปันเอาแกันไนเกอก

หนาวคักเนาะหนาววนิต้าพี่พี่ไปนิต้าสนุกใหญ่เลยไป หาปลาใช่ไหมครับเลยปลาโลอะไไม่ยอมลงแม่น้ำเลยเนาะปลาโลแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยดูแล้วสามสาวมีความสุขได้สัมภาษณ์ก่อนสามสาวเป็นอย่างไรลงนิ่น้ำทะเลครั้งเล็กเนาะเข้มเหบ่ กินน้ำทะเล้กินน้ำทะเลแค่กินน้ำด้วยเา์มาเมาเมาอีกอะเอาไเป็นให้เป็นตุ่มเป็นขี้หิตขี้เกลื่อนยังกัเข่าเลยได้นขี้ก้าขี้เกลื่อนเร่าเลยมันที่เร่าเลยข้าวมันแบบดีเลยเอาเอาเอานึ่งกระตุ ก็เอาเลยตักเอาดีแล้วท่านเจ้าอาปนั่นมันที่เศร้ามาเลยเป็นตุ่มเป็นตาเป็นยังไงมันที่เศร้านี่คือเอ๊ะจันว่าเกี่ยวตาเนาะมักเป็นเนาะมันที่เศร้าเลยมันเปลี่ยนมวลเนาะมีความสุขหลายเนาะอ่าขับใจได้มาเที่ยวหาดจันทบุรีเนาะจันทบุรีแล้วนี่ม่วนๆเลย เดี๋ยวนี้แล้นี่โค้งปูนี่ยมัประเทศอียังประเทศอางนั้นต้องถามหลงตาถ้ากะปรือกันอ่ียก่อนึ้นนี่นี่ก่อนเาหมึกย่างแบ่งกันเลือกอตัวเาตัวไปอดอดอดเดี๋ยวนี้เลยกินเลยมันนุ่นนนี่แซ่บจะบ่มักบ่มักกับกินบ่มักก็บ่กินเะให้มากินกินแล้วแมวจะให้กินละ เป็นอะไอ่าต้องต้องต้องซื้อต้องซื้อหน่อไม้นี่ประบพขึอนหมแก้แกใส่แกใส่โฟมด้วยหลังจากพี่ไปลิ่นน้ำทะเลมาพี่น้องอันนี้อะไเดี่อนเสื้อหันมาเยอะแยะเทียบเลยนี่ กระปูใหญ่อันนี้กระปูกระปูไกระปงนกระปุยก่ะปุยกองปุยระบุยกระปกะเลยก้กระไมยกะปุยกนนปุยกยนระปุยกระกระปุยกระปุยระปราทายกระอันกระยกะปกะเลยไม่ป้องแกะอันนี้ไม่ต้องแกะของของป่วยคระกะใส่นี่เลยนะของเรารรรักรอ

จัดจัดนเลยนี่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวตำปะคุงอ่าอันนี้ไปข้างนั้นแบนๆกันโทษนะอ่าจัดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้เอาน้ำออกก่อนมันน้ำแข็งแล้วมันเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะยำให้รวมกันเนี่ยไม่เห็นต้องเอาน้ำออกาต้องเอาน้ำออกก่อนครับเพราะว่าน้ำมันไม่อปเดี๋ยวเดี๋ยวนาำไปเอาเสื้อนีแดงอันนั้นที่ด้านนี่ปุ๊บ ไม่ได้ไม่เป็นไรลูกอันนั้นเอาไปกินอันนี้ใช้ไม่ได้หรอบ่อบบ๊บ่๊อบบอบบ๊อของไผ่ของมันนกกิเลลยูแกะกินไผ่กินมันเนี่ยอันนี้ก็หยิบใช้ได้นะเนี่ยช้อนค่ะนขยขยันอว้ต่อเนื่เลยนี่เบ่งเหมือนกันอันนี้เหมือนกันเบ่งเชนอันนี้เอาไปทางนู้นมาเอาไปนี่แหละบนโต๊ะนี่ลูกไปเลย

อันนี้เขา้าเข้าแบบแล้วเขาขปลาล็อกแบ่งงเข้เขาสวยใช่ไหมนะอ,อ,อันนี้ของลงตาหรือเปล่าเออไม่ใช่หลงตาไม่ได้หลวงตาไม่ได้สันของพวกเรากินเลย<อ>นี่ข้าวเหนียวเอาแบ่งกันอ่ะมาไหลอยู่แบ่งกันเลยอ่ะเอาละเอาละไลยไปไล่แล้วค่ะบนี่นนมา

นี่เดี๋ยวก่อนจะทำให้ดูอันนี้น้ำออกไีและเขาจะยำเาดห้มะมาบึงกันมันไม่อม่ันนีันีีกุ้งู่ไหมเขาเขาทำอย่างนี้ยำอันนี้หอยนางรมนะเขายากินเลยนี่ระวังที่นาะอันนี้อะไรพักนี่งกินซิลูอันนี้ไว้ใส่ชี้นเนื้อได้ กินเลยนะแม่แม่ก่อนแม่ก่อนอ่ะคือส่งข้างนะอ่ะส่งข้างแก้วเหรอนู่นแก้วปิติดข้อนะตามไปเลยตามนี่บ้างโอเคเออตามนี้ตามนี้แม่จะมแก้วกาแฟร้อนไอ้ไม่ใช่จานนนี่จานตัวเอง จะให้ไปซื no. No, okay, no, yeah, ้อที่ไหนไม่มีที่ซื้อลองเอาแมสก์นั่งลงจะหาเองไม่ต้องมาบ่นที่ใดไปใส่แก้วใส่น้ำจะดููปลลากกินเลยลูกไดแกะกินกันเองแกะเลยลูกเขาเรียกแกะไทยถุงยางไม่ได้เอามาใส่กัดคินเลยะเอาไปนี่ปะเป็นนั่นปะเอาค้าบสวยให้ลูก เนี่ยแกะเนื้อกุ้งกับป้อนได้อ,อาหารน,นี้อันนี้อร่อยอร่อยนะเช้าอร่อยเย็นอาหา <c oughs> ราาทะเลทางนั้นแซ่บอาหารทะเลยัยไงไม่อึงเคยกินไหมพี่ดา,ดาเอาน้ำหลังรถพี่มาแพทหนึ่งเรียกพี่ดามากิน,นเปล่าน้ำ,น,ำน้ำอยู่หลังรถน้ำดื่มน้ำดื่มแพทหนึ่งมามาลูกมามากินด้วยกันเรา มันจะได้แซ่บๆพวกเจ้าอ่ะไม่ต้องห่วงคนหลังนะเพราะว่ามาขึ้ตาข้าวไปขอขอกินนางคนเนาะข้าวชิ้นสามเส้าเดิมมาเดิมกินข้าวหลังจากมีแต่ชิ้นหิ้อิ่มๆมีหอยทะเลอาหารทะเลกับปูทะเลมีแต่ของแซ่บๆมั้งอะไรทั้งนั้น ของเจ็บแท่ในสามสาวได้กินนี่ปะเออนั่นแหละเดวหน่อยเดี๋ยวหมดก่อนได้ไหได้ปนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนกินตัวนี้นี่นี่ดึงเอาเลยนี่ดึงเอานีนะาลองซิมบังกินมาครับคุณพ่อ เราพอมือทับเบิกแล้วไม่อาบแล้วน้ำเนี่ยทับลงเช้ำๆไหมลุงพูดพูดได้ๆครับจะหาให้ครับสอนอยู่ตรงนี้ครับสอนโอ้นี่เนี่ยจริงอ้าดังแล้วใช่กวนเหงื่อนั่นนี่ของเราเรื่องของผู้หญิงเขา